โอ้ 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 มาเก็บออกมาท่านเอาตัวยังออกมาก่อนวะเฮ้ยโอ้ยคิมคิมมาแล้วมาแล้วคิม ว่างว่างออกมาเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยพังหมด ออกมาออกมา โอ้ย ออกมาพ่อใหญ่เมินห้องอีพ่อ เฮ้ยห้องอีพ่อมีหยังบ่นั่น พาแล้วเด้พี่เบนพี่เบนพาพอเด้ ไปแล้วโอ้
ไปไกล ไปเก็บของดีกว่าไปเก็บของดีกว่า
ออกแล้วออกแล้วโอ้
อ๋อเดี๋ยวของต้องเก็บของออกมาเหมือนยัง
ถ่ายมาอยู่ โอ้ยพ่อใหญ่เมินออกมา พ่อใหญ่เมินออกมา เออ นี่มองนี่นี่มันจะออกกันโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ยเอาของออกมายังเอ้ย เอาของออกมายัง โอ้ย
มันคือว่ามันจะมาเร็วปะนี่
โอ้ ย โอ้ยออกแล้ว
ไปเลยออกมา เก็บของเก็บของ
เฮ้ยจะยื่นเห็นยังเอาของเก็บออกจากนี้
ของที่จำเป็นออกมาก่อน
ลักษณะ
ตอนวสาม วสาม ตอนอาสาสมัครห่างไกลให้วสามสิบห้าไว้ก่อนให้สามสิบห้าไว้ก่อน ในพื้นที่ จุดศูนย์กลางจุดเกิดเหตุ สอบแล้วไม่มี ผู้ติดค้างไม่มีผู้ติดค้าง ให้ใช้กำลังอาสาสมัครเฉพาะ พื้นที่สมุทรปราการอำนวยความสะดวกประชาชนส่วนห่างไกลนำอุปกรณ์แสงสว่างวสีร่วมให้วสีร่วมในที่จุดเกิดเหตุได้
ครับจะเห็นตรงนี้ชัดนะ โอ้ยมันยังลาดยังล้าวอยู่ ครับ ตรงนั้นก็สไลด์ลงไปอีกแล้วนะครับสดๆเลยเมื่อสักครู่เป็นบ้าน นี่ครับข้างในนู่นข้างล่างนู่นเลยยังมีอีกหลายหลังนะครับที่ สไลด์ลงไปนะครับ แล้วก็ช้าๆนะจะเห็นว่านู่น มีบ้านจำนวนมากนะครับกลางวันจะเห็นชัดกว่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันผมพามาดู นะครับพรุ่งนี้กลางวันผมจะพามาดูว่าความเสียหาย